สวัสดีค่ะ สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ มื้อนี้พามาขุดอีโปมค่ะ ตามออเดอร์ จักสิได้ตามออเดอร์หรือบ่ กะมื้อนี้มาหลายคนอยู่ค่ะพี่น้อง มายาย โอ้ย บรรดายายๆ ป้าๆ ทวดก็มามื้อนี้ มีทวดมานำ <laughs> คนหนึ่ง ลาวอยากมา ลาวเห็นอีโปมตัวใหญ่ ลาวว่า กะมื้อนี้กะลูกกะอยู่กับน้าแจ๋ว อยู่กับตาโดย ตาโดยก็ออกมาจากโรงพยาบาลเมื่อวาน กะสาวเจ้ยกะสิทำเวลา เพื่อที่สิกลับไปหาลูก ให้กินข้าวกินยาตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ลูกก็เริ่มดีขึ้น แต่ว่าลูกนึกว่าแต่ลูกเป็นริดสีดวง เจ็บดาก มาได้แท้บ่แม่น มีอาการอีกอันย่างเชื่องช้า คือว่าเจ็บดาก ใส่กางเกงในตัวเก่าๆ นะ มันเป็นแผลกดทับ มาทีนี้ก็กินยาแก้อักเสบ เริ่มไข้แน่ กินยาแก้อักเสบ 2 มื้อ เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ก็ค่อยๆ ย่างอยู่ ไป มื้อนี้ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้อง ขุดอีโปม หาทุกอย่างที่กินได้เนาะค่ะเนาะ ไป ตามสไตล์ของสาวเจ้ย ขากล้องตัวนั้นน่ะ จักลืมไว้ไส สิเลิกบ่มื้อนี้ ได้ยินป้าลาตี้จ่มว่าเลิกเลิกเลิกอยู่ มื้อนี้มันคือไปไกลแท้เพิ่นว่า มันสิเลิกปานใด มันบ่ ขากล้องตัวนี้บ่ค่อยอันนี้เลย มันหักหัวไปแล้ว ชีวิตไม่สิ้น ดิ้นกันต่อไป สู้ๆ เด้อค่ะ ทุกท่านทุกคน เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันแหละ หลายคนก็เป็นกำลังใจให้สาวเจ้ยนำ อู้ เอาออกนะ หวี พี่ เอา หูเขาผีบ่ หูเปรี้ยวก็บ่อยู่ หึ ว้าย สร้างว่าแท้ กล้วยบักอย่างงามๆ อู้ สิว่าเถอะเว้ย ก็ลืมกล้วยเหลีย ขุดกล้วยใหม่ ดูพี่ อู้ นี่ ตัวใหญ่ ตัวพ่อ คือหายมื้อนี้ โปมคือบ่อยู่ขวยเนาะเนาะ บัดยามบ่ถ่ายนี่ เห็นง่ายอยู่ บัดยามถ่ายนี่ มีแต่ขวยเปล่า อุ้ย ดีดแฮงเอาเถอะ เก็บเห็ดข้าวแป้งนำอีกคือเก่า บ่ได้ไปป่าเห็ดไข่เลยค่ะ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเหลือบ่เหลือจังซี้นะ มันสายแล้ว ก็เลยบ่ได้ไป แล้วมาขุดอีโปมจังซี้ มันก็ยังได้แท้แน่นอน ถอดถุงมือรับโทรศัพท์ เบิ่งขวย ขวยขึ้นใหม่ เอ๊ะ โอ้ มันไปใส่ล่ะ โอ้ พี่ดี พี่ขึ้นเปรี้ยว โอ้ ว่าแต่บ่อยู่ ตอนแรกว่าสิถ่ายคลิปอัปเดตอยู่เฮือน หลงเห็ด บ่แม่นว่าหลงดอก บรรดาป้าๆ ยายๆ เพิ่นมาถ่าอยู่เฮือนแล้วนะ เพิ่นชวน อยากมาก่น ว่าจะให้ลูกให้หลานมาจากกรุงเทพฯ วันที่ 3 โอ้ เด้อ อยู่หูนี่ พี่ อยู่หูพี่ ดีดกะแฮง เพราะว่าตัวใหญ่ หูนี่อยู่บ่ มีบ่ เห็นขวยอีโปมบ่ค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ ขวยสองตัว บ่ได้ถ่าย โทรศัพท์เข้าพอดี เดี๋ยวโทรมา มีแต่โพรงเห็ดปวก เห็ดปวกเดือนตุลา ปวกออกพรรษาจักหน่อย นี่ มาใกล้ๆ ตัวใหญ่ๆ แดงๆ ปานขี้เข็บเอาโลดๆ จะขวยอีโปมขวยหยังบ่ดิ อีโปมเด้ ไปขวยแนวอื่นเลย อุ๊ย โอ้ จับถืกแล้วก็ขี้ดินโป่งใส่ปาก อุ๊ย ตัวแม่ท้องขาวๆ ใส่ยากยาก ดีอยู่ที่หันถืกทางเลย อ่ะ จ้าน่ะ หลายอยู่ดอก ใส่ ใส่ ที่ มันขึ้นเปรี้ยว ถ้าเห็นโตมันสิหยิบมาให้เบิ่งเลย เห็นแล้ว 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 ออกมาสิจ้ะ มีสองขวยอยู่ใกล้กัน ขวยนั่นก็อยู่ขวยนี่แหละ สองโต เออ มันเป็นยุงหล่น เออ ไม่ใช่ผงปวก เออ อีพอ อุ้ย ยุงแหม อีพอ อุ้ย ผงปวกเสียดายค่ะ สิเกิดบ่เนาะ เห็ดปวก ติล่ะ ขวยอีโปมสองขวยมาอยู่ในอันนี้ หม่องนี้เคยออกเห็ดปวกน้ำแกง เบิ่งถมมันเสียนี่บ่ โอ้ย ถมมือเดียวบ่ถนัด เดี๋ยวก่อน ปิดกล้องก่อน โอ้ เห็นบ่ ขวยโปม นี่ออกเปรี้ยวแล้ววะ เปรี้ยวนี่เกิด จับตูด ขุดจนสิได้เต็มขวดล่ะ บ่ได้ถ่าย เดี๋ยวเขาไปสรุปยอดรวมเบิ่งผู้ใดสิได้หลายได้น้อย แล้วก็จังว่าแหละ ก็ของคนแน่ก็แนมบ่เห็น อุ้ย ขึ้นแป้วนี่ นี่ ตัวแม่ขึ้นแป้ว ถ้าเบิ่งสิมีตัวผู้บ่ หูล่าง นี่บ่ นี่ โอ้ย นี่แน่เพิ่นก็เลิกเลิก เห็นดากพอว่อยๆ ออกมาสิจ๊ะ อยู่จักโต สลบจ่อย ตัวนี้กำลังไข่ ดากสวด เขากลนแล้วก็มาขึ้นขวยใหม่ แม่ก็บ่ได้ถ่ายตอนถม จักต้นหยังดอก ขิวคือต้นมะเขียบ <coughs> เยอะ โพด มันตอบ ตดก็บ่ได้ตดนะ <coughs> เอา เอาหาย โอ้ <laughs> ก็เจอถ่ายคลิปนี่ก็สิบ่ค่อยมีเกร็ดความรู้ปานใดเด้อค่ะ บ่คือเขาคนนั้น คือว่าฮู้อยู่ แต่บางเทื่อมันก็หลง มันก็ลืมนะ ก็คือเรื่องเห็ดเรื่องอีหยังนะ ฮู้ตามประสบการณ์ที่หามาจั่งซี้นะ เอา ห่วย โอ้ มันออกเปรี้ยว คุยบักอย่างนั้น คุยใหม่ ใบใหม่ก็มี โอ้ย ห่วย มันอ่านฮู้ไว้ โอ้ ไปปานว่าขวยหนูสิงเอาเลยโลด โอ้ ขึ้น นั่น ขึ้นเปรี้ยว นั่น ลงไปฮู้นั่น มาใกล้ๆ สาบเสือ ไปหมู่เมือง อุ้ย นี่ สิมีอีกบ่ ตัวเดียว ใส่เสียมหน่อยนี่ มันก็ดีอย่าง นะ ออกแล้ว บ่เลิก เมื่อกี้ก็ขวยสองโต บัดเวลาถ่ายบ่เห็นขวยสองโต บัดเวลาบ่ถ่ายนี่ เห็นขวยละโต โอ้ย พากันเป็นหยังน้อ มันคือเจ็บคือปวดคักแท้ อุ๊ย อุ๊ย ปวดหัวพี่น้อง ตามเสียม นี่ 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 ปล่อยมัน มีหลุมปลวกอีกละ โอ้ย พี่น้อง สาวเจ้ยพ้อของดี ขุดอีโปม พ้อเห็ดปวก จักสิน้อยหรือสิหลาย นี่ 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 เดี๋ยวเคลียร์ก่อน มา เห็นเพียงแค่นี้เลยคือ ปวกน้ำแกงหน่อย ไม่ใช่ดอกหาแท้ เห็นบ่เห็นเนาะ กล้องก็ได้ โอ้ย กอกหัวมันก่อนบ่ ออกใส่หนาม หนามของมือ คือบ่ออก จุ่มละน้อย จุ่มละน้อย ใหญ่กว่าเห็ดปวกไก่หน่อยน้อยหนึ่ง โอ้ย ดอกเพิ่น โอ้ย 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 มันก็หนามก็หนาม เบิ่งเดียว ดอกตูมเพิ่น เบิ่ง นี่น่ะเห็ดปวกน้ำแกง ทีมงานสตรีเหล็กของแท้ เป็นจั่งใดทวด ยายแบ้ว ยายบวยยืนนะนี่ คนจงโจจงโจอยู่ มาเด้อ มาเด้อ มาสรุปยอด โอ้ย ห่อเขา โอ้ย มีสตางค์ ห่อหมาก ขายของทวด โอ้
ขนมมัน
นะ
ขนม
ไอ้ของปาร์ตี้ โอ้ย ยังมากำลังเห็นไอ้ อุ้ย อีพอ เหมาเบิด ขุดไว้ให้ลูก ให้ทีมงาน ก็ยังว่าเสียดายเสียดายนี่
เขาเอาคนบอก
มันออกซ้ำนี่เอง
เขาก็ได้แล้วเขาใส่ เกือบมันเต็มขวด
เต็มขวดว่ะ ให้ของยายบวย
มันไต่ถึงกับตาหมด
เนี่ยคือใส่บักยางดี
ๆบ่เห็นดอก
ๆนะ
นี่เลาะขอบ
อืม
ก็หอดพุ่น
ก็ได้ปนอยู่
หอดพี่ว่อน
เหลัก เก็บแต่หญ้ารีแพ้บ่เคยพลาด
เฮาก็ยายบัวได้ใหญ่
ของข่อยมันออกหนึ่งที่นี่ไอ้กระตามันอันนี้
อ่ะออกจากป่าสรุปยอดมีแต่คนหมานๆค่ะพี่น้อง ของยายหลักหั่นแน่บ่เห็นดอกหลายอยู่
นี่ดิเต็ม
ไหนนั่นเออนั่นน่ะเปิดให้เต้นออก
ออกแล้ว
คือข่อยนั่นยังว่า
ออกแล้ว
ก็ตัวนั้นมัน
ของป้าว่อนก็ได้อย่างหลาย อู้มีแต่คนมันหมาน นั่นแหละค่ะหมานที่สุดคือของปาร์ตี้รองลงมาของสาวเจยมันเต็มขวดนี่บ่ต่ำกว่าร้อยก็ยังว่าหมานหอนเฮ็ดปวกน้ำแกงไป เฮ็ดปวกน้ำแกงเริ่มแล้ว
ได้แน่ได้แน่
มือฮื้อกับวันพระ ไปแล้วค่ะพี่น้องเราไปก่อน
นี่ถ้ามิดออกนี่มันกำลังขาวๆของพุทธทอง
นะโอ้เขาคุดพอนี่อยู่
คุดคอตีนมัน
เออนะ
ขามันกำลังสิแทงแม่
ห่วยสร้างว่าแท้อุ้ยอย่าปากอย่าปาก
บ่ถ้าบ่อันนี้ก็วันพระ
เออ
พระนา
พระนี่
บ่อื่นมือฮื้อนี่บ่มืออื่นมือฮื้อดอกถ้าบ่พระ ออกพรรษา
บ่ท่านโพ
อุ้ยออกพรรษาบ่หากว่าสิ้นเดือนตุลา
ออกพรรษามันสิโดนสิแต่วันที่7นี่เอง
ที่ใกล้แล้วเริ่มต้นแล้วกะสนามืออื่นมือฮื้อนี่แหละกะสนาออกเริ่มออกไปแล้วไปราคาหมานสุผู้สุคนลาไปก่อนขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกเลยทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะอุ้ยของป่า หลายกว่าหมู่ป่าเด้อยายบวยไปเฮือน